อรุณสวัสดิ์พัทยาครับวันนี้เราจะออกกลางอ่าวกันนี่มีเรือ2ลำเลย สมาชิก8คนครับวันนี้2ลำแข่งกัน ดูซิว่าใครจะตกได้เยอะมากกว่ากัน ในเช้าที่พระจันทร์เต็มดวง นี่ครับเซนเซ่2คนเซนเซ่ วันนี้ตกได้เยอะๆหรือเปล่า
ได้แน่
ตกได้แน่นอนใช่ไหม
แน่นอนวันนี้
โชกุนินซัง
อากาศก็ดีน้ำก็ดีนะ
อากาศดีใช่ไหมโอ้ มายัง มาแล้วเหรอ ปิกาจู ปิกาจู โย どうぞやってみ。釣れるかもしれない。スタート。นี่ไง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 โอ้ยไอ้เหี้ยขาด หลุดไอ้เหี้ยเอ้ย หลุดไม่ได้ขาดใส่สลิงไม่อยู่ อีกทีอีกที
โอ้ อยู่รอบนอกนี่แหละนู่นนู่นมันโดดอยู่นู่นไอ้ซีนู่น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 เฮ้ยปะโอ
สวยโอ้โหตัวใหญ่ว่ะพี่
ใจเย็นแม่ไม่เป็นไรพี่
เอาเรื่องเลยว่ะพี่
เราเห็นแล้ว
เอาเรื่องเลยโอ้โห
โอ้
โอ้ โอ้
ย
โอ้ big big
มาแล้วครับนี่ครับ
big
ใจเย็นพี่ใจเย็นยังไม่ยอม มันยังไม่ยอมนะ
อุ้ยพี่เกี่ยวหัวด้วยพี่นิดเดียวเองพี่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ยอมไม่ยอมอุ้ยเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจะแทะ
ちょっと
มันยังไม่ยอมไม่เป็นไรช้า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 
待ってねちょっと待ってねちょっと待ってね
หวานหวาน
ちょっと待ってね
ผมบอกแล้วให้พี่บอยตีแขนพี่บอยไม่เชื่อผม
ผมแคสอยู่กับคู่เขาเนี่ยแหละเขากินก่อนผม
พี่ใช้เหยื่อยาวๆนิดนึง
เหยื่อเขาป้อมเนี่ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จังหวะลงไปแล้วมันเงาตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไม่เป็นไรเกี่ยวหู
大丈夫、もうどこも行ってください。もういいよ。
มันเกี่ยวหู
これちょっと血がないだから、ちょっとだけ。こ
そうはい。
う、危ない。ちょっと、おゆっくりして。ちょっとだけ。
พี่ใจเย็นเดี๋ยว
おゆっくり、おゆっくり。อย่ามึงนี่อ่ะรอดนะ
ค่อยๆมา
ไอ้เหี้ยแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราจมปลายคันไว้ นะแผลมา โอเคใช้ได้ใช้ได้เอาเข้า พี่บอยถ่ายมายัง
ถ่ายแล้วพี่ถ่ายอยู่ โอ้ยคริสเต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเลยปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยเดี๋ยวมันแผลเองแผลละแผลละ แผลละแผลละ
Come on come on come on
ผมบอกพี่แล้ว
หางดำปีเลย
ผมบอกพี่แล้วว่ามันต้องมีตัว ถึงว่าเราเอามันได้ว่าแค่นั้นน่ะ ตื้อๆรอจะล็อกแล้ว ช้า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  มันไม่ยอมเพราะว่าตัวมันใหญ่พี่ เป็นละเป็นละ
おゆっくりしておゆっくりして Come on come on มันไงน่ายืนอยู่นะโอ้ my Come on โหแม่งโฉบเอานี่หว่าไอ้เหี้ย
โอ้โหสะบัดโดน ตัวใหญ่พี่ สายไม่เล็กนะ
อยู่บึ้มเลยอ่ะ โหตัวนี้มีสี่มีห้าดิ
โอ้เลยเลยเลยพี่
วันตับเลย ตับเลยเว้ย
ตึ๊บเลย
วันตับเลยเว้ย ขึ้นมา ขึ้นมา ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ขยันนะ
ขยัน
ขยันต้องตกจิกต้องขยันพี่บอย
แกชอบแกชอบ
เอาแบบสู้ผมไม่ได้สู้ผมได้3-4 ที นอน 4-5 ทีนอน ขึ้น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 
ขึ้นมาขึ้นมา come on come on come on
มันไม่ได้เกี่ยวป่ามันเกี่ยวหูไง เดี๋ยวมันวน นั่นแหละนั่นแหละค่อยๆค่อยๆวนขึ้นไปค่อยๆวนขึ้นไปค่อยขึ้นมา
違う、だいぶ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 。
โอ้มันทิ่มอยู่นะ
ไม่ยอมเลยอะ
แม่งบานเลยเมื่อกี้มันกินหัวกอง
เยอะโดดตรงนู้นก็มี
กินหัวกอง
โอ้
ชิบหายแล้วแกหนักไปหน่อย โอ้ย
บายบาย
เดี๋ยวมันหนัก
ปลาวาฬครับเราเจอปลาวาฬนะครับうおー、でかーい。รอうわー、นู่นไงนู่นไง เออ นี่ไง ไต่เอาอันนี้มาช้อนหน่อยไต่ มันสูงอะดิ โดนคู่เลยโดนคู่เลยพี่ เอาต้องเอาของผมขึ้นก่อน เดี๋ยวค่อยแก้พี่
แกไม่ได้ไปเหยื่อหนักๆพี่ไม่หนักๆ ปลามันกินของผมอยู่แล้วน้ำกัดแล้วหลุดไปแล้ว อะไร
มา
อะไรเนี่ย
ข้ามฝั่งมา
ยกคันมา อย่างนี้เลยพี่ ยกคันมาเลยลากมาเลย
เยอะ
โอเค
โอ้
พี่บอยกดก่อน เพราะตัวนู้นรออยู่ เป็นคำเลย หลบเด็กก่อนใช่ไหม
ตบเด็กก่อน โอ้อุกี้อ่ะ เธอทำมันเตะแน่ ฮะ กูเรา
เฮ้ยสายแดงว่ะ
ลูกเรา ลูกเรา
เฮ้ยพ่อเว้ย
อันนี้พ่อกูเราอยู่ด้วยพ่อกูเราเนี่ย เออกินข้าวได้แล้วกินข้าวได้แล้ว
กัดดูนะเหยื่อเล็กมาก
อย่าเล็ก
เริ่มรู้มากแล้วนะ
อาจี นี่ไงโดนแล้วโดนแล้วนี่ไงนี่ไง อยู่ โดนแล้วครับโดนแล้ว
มันวิ่งเหรอพี่
วิ่งอยู่วิ่งอินซีใช่ รอดกูไปได้ไงวะ
เข้ากองมาแล้วพี่บอย พี่บอยติดเรือฝาเนี่ย
ฮะ
ปล่อยฝาเนี่ยข้างหลังพี่อ่ะตรงนั้นอ่ะ
โอ้เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ยเอาอินซีตัวมันเริ่มเลยมา แล้ว ตัวมาเตะเน่ตัวมาเตะพี่มาหัวเรือหน่อยมาเจ้าตัวมาเตะเออสโลว์สโลว์ ว่าไม่รอดหรอกเกี่ยวทั้งท้องเกี่ยวทั้งปากไอ้เหี้ย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว อินซีน้อย
ไม่เป็นไรมันต้องมีใหญ่กว่านี้ มันกินเหยื่อยาว
กินเหยื่อยาวเหรอ ยาวเหรอ กินเหยื่อยาวก็เปลี่ยนนะ <laughs> กูทุนครับกูทุน กูทุนครับกูทุน
พี่บอยนิดเดียว
ครับครับ เคยแล้วพี่เคยแล้วเคยแล้ว เงอมานี่มานี่
เกี่ยวเร็วเกี่ยวเร็วเกี่ยวเร็วเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวนิดเดียว ส่ง
โย่
โอเค เอาละพี่บอยเล่นไหม
มา ทุนครับทุนทุน แรงโคตรเยอะ ทุนครับกูทุนครับ พี่ไปพัด
พี่บอย
พี่ไปไอ้นี่อันนี้เดี๋ยวผมตรงนี้ให้ พี่ไปม้วนหัวเรือพี่ ใกล้ๆโอ้ละ พี่มันอยู่ยังอยู่ใต้ท้องเรือครับพี่ อยู่ใต้ท้องเรือพี่ มุดอยู่ใต้ท้องเรือ มันอยู่ใต้ท้องเรือพี่มันยังไม่ออกมา มันไปมันมุดไปข้างหลังอ่ะ เออ มันมุดไปข้างหลังพี่ถอยหลังได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวควัน
นะ คู่นะ
อ้อม เอาไปดูเฮ้ยเดี๋ยวพัน
เฮียเสียว
โอเคมา พี่บอยส่งทุนมาอ่ะพี่บอยค่อยๆสาวมาค่อยๆค่อยๆตัวใหญ่
โอเคครับ
ค่อยๆ
ขมอง ตกปลาใช้มือครับผม มือเข้ามา งานนี้มือก็มา มือก็มาครับมือก็มา
You can help me
โคโคโค
ไม่ต้องเดี๋ยวพอนั้นได้ปล่อยโยน
เอาไอสัตว์มุดมาฝั่งนี้อีก
พี่บอยสู้ ไม่เป็นไรพี่บอยสู้ไปค่อยๆสาวไป ค่อยๆมาแล้ว
ไหวเกินลูกไอสากเนี่ย มานี่มานี่ งานมือก็มา งานมือก็มาไปไหนแล้วลูกเอ้ย
แล้วพี่มา
ว้าเจ๊ข้า โอ้ยสันจะวนไปไหนนักหนาเนี่ยโอ้ไปโอ้
ระวังพี่อย่าให้ถูกข้างเรือเดี๋ยวผมพลาด ค่อยยกนี้ค่อยยก
ปักเข้าไปหนึ่งดอก10 มีงานเนี้ย เย็ดแค่
โอ้เด็กแก่
ยาว พี่ เต็มข้อ เฮ้ยทุกคน เต็มข้อเดี๋ยวตัว โอ้ สวย เฮ้ยได้แผลเลยกู โอ้ โห เบอร์เฮิมครับเบอร์เฮิมครับผม โอ้ เมื่อกี้พี่ได้แทงคอป่ะ
ยังไม่ได้แทงเลยพี่
สักตัวไม่แทงเลยเหรอ ไม่เป็นไรไม่ต้องแทงแม่ง อุ้ย
ใจเย็นพี่บอย ได้ไหม ฮะ โอเค
これはやばい
โอเคไม่ต้องแทงเลยนะพี่บอยนะ
ไปรถ
นี่มันโดนที่มันเป็นแผลนี่มันโดนเนี่ยนะ
โดนอะไร
ไอปลาดูดอะ
เหรอ
เออ
โอ้ยมันมีแต่อินทรีไซส์แบบ
โอ้เป็นไงพี่
โอ้
ไซส์แม่งโอ้ยตัวนี้แม่งมีถึง7อะ
โห 7 โลต้องมี
เนี่ย6-7 โลอะโอเค โหแล้วได้3ตัวนี่พี่บอย
พี่เอาพัตเตอร์ให้ผมด้วย
อ้าวเฮียแล้วพี่กูโดนซะแล้ว
ในประสบการณ์ครั้งแรกเยื่อปลาด้วยมือ
พี่กูโดนซะแล้ว โอ
ร้อนเดี๋ย้ว น้ำมุดว่ะ เข้าร่มก่อน
ฮะ ก็กองนี่ว่ะ
วนมันน่ะเหรอ มันขึงพาดกลางไง ลากแม่งขึ้นมาเลยคนไหน เอาแม่งขึ้นมา โอ้ย แดดแผดเผามากเลย ลมไม่กระดิกเลยแม้แต่นิดเดียว พักก่อน